โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยละกันนะครับนะ ก็วันนี้ก็อยู่ผมมอริชี่นะ <laughs> นิวี่ดีนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนิวี่นะ ตัวนี้แม่งแบบโคตรเหมือนมอริชี่เลยอะดูดิ เหมือนจัดนะครับนะ วันนี้นะครับผมก็จะไปสำรวจกันนะครับ ดูว่าในคลังแสงเนี่ยมันมีปืน3อะไรนะครับ ที่แบบเจอบ่อยๆนะ แบบพวกปืน3ขีดสีแดงอะไรพวกเนี้ยนะครับนะ แบบเราจะไปดูกันว่าจะเจอแบบปืน3ขีดปืนไหนที่มันมีโอกาส drop เยอะมากที่สุดเลยนะ โอเคก็ก่อนที่เราไปชมคลิปกันนะครับ ก็ขอนะครับคนละ1ไลค์คนละ1 subscribe นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราแบบ ไปลุยกันเลยนะครับ ไปสำรวจกันเลยนะ มาอยู่ในเกมแล้วนะครับนะก่อนอื่นเราต้องหารถก่อนเลยนะครับ อย่างแรกนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะว่ามันมีรถหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราไป สำรวจกันนะครับ ว่าแบบ จะมีปืน3ปืนอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้รถอะไรนะครับ ขอเป็นมอไซค์ได้ไหม โอ้เป็นรถขึ้นน้ำขึ้นบกนะ รถสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับนะ เดี๋ยวเราเอาปืนมาด้วย ป้องกันตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ที่แห่งแรกนะฮะ ดูท่าขับรถทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนะ ฮะ นี่มันท่าขับรถอะไรนี่ <laughs> เฮ้ย มันท่าขับรถอะไรเนี่ย ฮะ ท่าขับรถมันแปลกๆนะ แปลกๆนะท่าขับรถเนี่ย เดี๋ยวเราไปสำรวจนะครับที่แรกก่อนเลยนะครับ แต่ผมเดานะ ผมว่าน่าจะเป็น สกาไป สกา3มันน่าจะแบบ drop เยอะสุดละ สกา3น่าจะ drop เยอะสุดแล้วนะ ผมเดาก่อนนะครับ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ มา เดี๋ยวเราขับรถนะครับ รถก็ช้าซะเหลือเกิน มอริชี่กำลังหัดขับรถนะ <laughs> ดูท่าขับรถดิ ท่าขับรถจังปั่นนะ <laughs> ท่าขับรถโคตรปั่น เดี๋ยวเราสำรวจเลยนะครับ ว่ามันเป็นปืนอะไรนะ ปืนอะไรแวบๆอ่ะ อันนี้ยังไม่ใช่ปืน3นะ ดูอีกฝั่ง อาจจะไม่มีปืน3ก็ได้นะ นี่ไง เป็นทางหน้าของ M4 3ขีดนะครับ กับ สกา3ขีดนะ ดูง่ายๆก็คือจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นทางหน้าของแบบสีแดงๆนะ มันก็เลยดูง่ายนะครับ นี่ เป็นสกา3กับ M4 นะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกที่เลยละกันนะครับนะ อีกที่เดี๋ยวผมขอไปดูตรงบีมาเนี่ยครับมันอยู่ใกล้ๆบีมานะ มันจะอยู่แถวโซนกลางเมืองนะครับกลางเมืองนะ อุ้ยข้างหน้ามีไอวอลผมขอถอยก่อนดีกว่า มาตรงนี้กันดีกว่า ตรงนั้นไม่ค่อยปลอดภัยนะครับนะ เรามาดูตรงนี้กันนะครับว่ามันเป็นปืนอะไรนะ อันนี้ปืนอะไรเอ่ย อันนี้ปืน2ขีดนะไม่เอานะเราดูปืน3ขีดอย่างเดียวนะ เป็น M4 นะครับตอนนี้ M4 2 แล้วนะ M4 2 สกา1นะครับนะ ไปดูที่บีมากันนะครับ คือถ้าเราขับรถไปแล้วเจอศัตรูเปิดอันนี้ ก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็แบบต้องหนีนะครับผมจะไม่เข้าไปดูนะเพราะว่ามันจะเสี่ยงนะครับนะ มาปืนอะไร เหมือนเห็นแวบๆนะ ปืน M4 นะครับนะ ทำไม M4 เจอเยอะจังอะ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับนะผมยังไม่ได้เปลี่ยน skin UMP นะ จากคลิปที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยน skin UMP นะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อนะตอนนี้เราสำรวจไป3ที่แล้วนะเดี๋ยวเราจะไป พีคนะครับ นะไปทำพีคนะ เหมือนตรงเคปทาวจะมีคนเปิดไปแล้วนะครับนะ ตรงไหนวะนี่นะครับตรงนี้นะ จะมีคนเปิดไปแล้วนะครับนะ ไม่เป็นไรนะครับยังเหลืออีก2ที่ให้สำรวจนะครับ อุ้ยเจอคนข้างหน้า ขอชนหน่อย ขอชนหน่อย นี่เรียบร้อย อุ้ยเราไม่ต้องฟาร์มของเลยนะ มาเน้นยิงคนเอานะครับ ไม่ต้องฟาร์มของเลยนะ เดี๋ยวไปสำรวจก่อน ก่อนที่จะโดนแย่งนะครับไปสำรวจก่อน ปืนอะไรเอ่ยสีแดงๆ เป็นสกา2กระบอกเลยนะสกา3 2กระบอกเลยนะครับ โอ้ทำไมตู้นี้มันดวงดีจังเนี่ยสกา3 2กระบอก สกา3 3กระบอกโอ้โห ใครเปิดตู้นี้คือโชคดีมากเลยนะครับสกา3 3กระบอกเลยนะ ดูดิแล้วก็มี ซากรถพังไปหนึ่ง <laughs> คันนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจที่สุดท้ายของเกมนี้นะมีคนเปิดไปยังเอ่ย เหมือนจะยังนะครับนะโอเค อยู่ตรง airdrop พอดีด้วย ตอนนี้เหมือนสกาจะนำนะครับนะคือแบบอยู่ดีสกาก็เยอะเฉยนะตอนแรกนึกว่า M4 จะชนะไปละ แต่สกานะครับดันเยอะกว่านะตอนนี้นะครับสกาคือแบบกินไปเลยนะครับกินขาดไปเลยนะ ตู้เดียวสกา3กระบอก <laughs> โคตรสุดนะ ไปมีคนเก็บ airdrop อยู่หรือเปล่าเนี่ย เอาขับรถชนอีก โอ้โหชนต้นไม้โอ้เปลี่ยนคนขับรถได้ไหม ขับรถไปชนอยู่นั่นแหละนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปชิวๆนะครับไม่ได้มาเล่นนะไม่ได้มาแบบยิงหัวคมๆเวอร์ๆนะครับนะ มาตู้สุดท้ายของเกมนี้แล้ว ปืนอะไรเอ่ยไม่มีนะครับตู้นี้ไม่มีนะครับนะ ตู้นี้ไม่มีนะครับ นี่นะครับดูได้นะไม่มีนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยละกันนะครับนะ มานะครับนะ ก็ผมได้เอา skill ของมิชามาด้วยนะครับเพื่อจะที่แบบ จะได้ขับรถเร็วๆนะครับนะ ไปเดี๋ยวเราลงไปเอารถเลยนะครับนะ รถอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนมีรถผมก็ไม่รู้นะครับนะผมไม่ได้แบบเป็นสายขับรถไง เลยไม่ค่อยรู้จุดรถเท่าไหร่นะครับนะ เอาตรงคาตูแล้วกันนะครับน่าจะมีรถมั้ง น่าจะมีมั้งนะจะได้สำรวจตู้นี้ไปด้วยเลยนะครับนะ โอ้มีคนหนึ่งคนนะครับไม่เป็นไรนะครับ เราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเขานะ เรามาสำรวจนะครับโอ้รถสะเทินน้ำสะเทินบกอีกแก เจอรถไอ้คันนี้อีกแล้วไอ้ท่าขับรถแปลกๆเนี่ย <laughs> มาดูกันว่ามันจะขับรถเหมือนเดิมไหมนะ เฮ้ยครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วมีการเอามือมาจับละดูดิ โอ้เมื่อกี้นี่มันขับรถอะไรนะขับรถท่าพิสดารเหรอ <laughs> น่าจะขับรถท่าพิสดารนะ มาสำรวจก่อนว่าเป็นปืนอะไรนะครับ เจ๊เป็นสกา3ขีดนะ ฝั่งนี้มีหรือเปล่า ฝั่งนี้ก็มีเป็นหน้าของสกาเหมือนกันนะครับ3ขีดนะ โอ้โหสกา drop เยอะเกินนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูตู้ข้างหน้านะครับนะ ไปจะดูว่าเป็นปืนอะไรนะครับนะ ถ้ามีสกาอีกนี่สกาแบบ ชนะเยอะเลยนะคือเจอสกาเยอะมากนะครับตอนนี้นะ ปืนอะไรเอ่ย เจ๊ ไม่มีนะครับฝั่งนู้นมีหรือเปล่า ฝั่งนี้มีนะครับเป็นหน้าของ M4 นะ เป็น M4A1 นะครับนะโอ้โห มานะครับ ไว้เหมือนโกหกเลยนะ <laughs> เรามาดูกันนะว่าเป็นของอะไรนะครับนะฝั่งนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งกัน ปืนอะไรเอ่ย MP5 นะครับเพิ่งเจอ MP5 นะ MP5 แบบมา แบบโคตรนานเลยนะกว่าจะมานะครับ เป็น MP5 หนึ่งกระบอกนะครับนะ ปืนอะไรเอ่ย อยู่ใกล้ๆกับวงฟ้าด้วยนะ เป็น MP5 นะครับนะ อีกฝั่งอ่ะ อีกฝั่งไม่มีนะครับนะ ก็แบบใครที่แบบจะมาเปิดครั้งเนี้ยก็สามารถมาดูปืนได้นะว่าแบบมีปืนที่เราชื่นชอบไหมนะครับ แล้วก็ค่อยมาเปิดก็ได้นะ มันสามารถดูผ่านกระจกได้นะครับนะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะ ทุกคนก็น่าจะรู้ละ <laughs> เดี๋ยวเราไปที่สุดท้ายกันนะครับ อยู่แบบใกล้ๆพีคนะครับนะ ไป เดี๋ยวเราไปสำรวจกันนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ ไม่ไกลมากนะครับนะ โอ้ย เหมือนจะมี2กระบอกนะครับนะ เป็นทางด้านของ M4 กับ MP5 นะ เกมนี้ MP5 drop เยอะนะครับนะ ฝั่งนี้เป็นสกานะครับนะ โอ้โห ก็จะได้ผลสรุปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันนะ ว่ามันเป็นปืนอะไรนะ ที่เจอเยอะสุดนะ
ก็นะครับเราก็ได้ผลสรุปมาแล้วนะครับ ไปสำรวจคลังแสงมาทั้งหมด 11 แห่งนะครับนะ ก็จะเป็นแบบว่า M4 นะครับทั้งหมด 5 กระบอกนะครับ สกาทั้งหมด 7 กระบอกนะครับนะ โคตรเยอะนะครับนะ แล้วก็ MP5 3 กระบอกนะครับนะ ก็แล้วแต่ดวงด้วยนะ บางเกมมันก็ drop ไม่เหมือนกันนะครับนะ แล้วแต่คนนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะ ผลสรุปก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็ ผมก็เดาถูกนะ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้ด้วยนะครับนะ ผมเดาแบบเดาเอาสดๆเลยแต่ก็แบบเป็นสกาจริงๆนะครับนะ ไม่ได้มีการแบบไปดูก่อนแล้วค่อยมาแบบมาพูดนะ ไม่มีนะครับ ผมเดาจริงๆนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับรักทุกคนนะครับ จุ๊บๆ